ใครอยากผอมนะคะ แนะนำ Primaya เลยค่ะทุกคนกินดีมากนะคะ คือของเราคือส่งจริงส่งไวนะคะ โอนปุ๊บคือส่งปั๊บเลยนะคะจะส่งด่วนให้ทุกออเดอร์ ก็คือใครที่แบบลดยากดื้อยานะคะ มีก็คือแนะนำชุด สามสิบ วันขึ้นไปเลย ลูกค้าเราคือลดยากดื้อยาคือลงหมด แต่ว่าอยากให้ทานต่อเนื่องนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่แบบไม่เคยลองทานหรือว่าแบบอยากลองก็อาจจะลองชุดทดลองของเราก็ได้ คือดีมากคืออย่างเมย์นะคะ คือเมื่อก่อนก็เคยอ้วนแต่ว่าตอนนี้ก็คือผอมลงเยอะมากเดี๋ยวจะแปะรีวิวไว้ให้ดูนะคะ กินดีจริงแล้วก็หลังจากหยุดทานก็คือไม่โยโย่ด้วย ก็เลยเป็นสาเหตุให้เราแบบขายดี มีออเดอร์มาทุกวันลูกค้าคือซื้อซ้ำบอกต่อตลอดเลย
ส่งของกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้จะช่วยบล็อกช่วย burn นะคะบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ ลดทั้งน้ำหนักแล้วก็ลดสัดส่วนด้วย เห็นผลดีมากๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวดีท็อกค่ะ ก็สารสกัดอัดแน่นนะคะ ช่วยแบบขับถ่ายของเสียใครที่แบบดื้อยาลดยากค่ะ ทานคู่กับตัวนี้คือจะเห็นผลดีมากๆ ลูกค้าการันตีให้ทุกคนค่ะว่าแบบทานคู่นี้ถึงจะแบบดื้อยาเสียเงินอกหักโดนเทมาจากแบรนด์ไหนนะคะ Primaya เอาอยู่ค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ ใครที่แบบอยากผอมทันใจนะคะ หรือว่าแบบดื้อยาลดยากมากๆอย่างที่บอกเลยก็มาจัดคู่นี้ไปเห็นผลแน่นอนค่ะ